สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้โค้ชสุน่านะคะ สุภัคลิศรีก็อยู่ที่บริษัท Topup2Rich ค่ะทุกคน วันนี้สุน่าก็เดินทางมาถึงนะคะออฟฟิศใหญ่ของบริษัท Topup2Rich นะคะ ทุกคนสุน่าก็ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่อยากลดรายจ่ายเพิ่มรายได้กับบริษัทของเราเปลี่ยนค่าโทรค่าอินเทอร์เน็ต เป็นเงินแสนเงินล้านนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจมาที่บริษัทนะคะ บอกเลยว่า ช่วงนี้นะคะยังไม่เปิดเป็นทางการแต่ว่ามีสมาชิกมากมายเลยค่ะที่ ต้องการนะคะต้องการมีรายได้จากตรงนี้นะคะ ซึ่งธุรกิจของเราเป็นอะไรที่ง่ายมากค่ะ ลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะ อยู่กับเราตลอดชีพหนึ่งร้อยปีหนึ่งล้านปีนะคะ เทคโนโลยีจะไม่มีวันตายนะคะ ทุกคนอ่าเห็นไหมคะถ้าวันนี้ทุกคนยังไม่เลิกใช้โทรศัพท์ Topup2Rich ตอบโจทย์กับทุกคนค่ะมาที่นี่นะคะซูน่ายินดีต้อนรับทุกทุกท่านค่ะ เห็นบรรยากาศไหมคะทุกคนวันนี้ที่ออฟฟิศของเรานะคะ ยังไม่เปิดเป็นทางการแต่ว่าสมาชิกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีแต่คนที่ต้องการรวยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะอ่ามาด้วยหน้าตาที่ชื่นมื่นนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีใครมาที่นี่ทุกข์ใจนะคะ เพราะธุรกิจของเราไม่ได้เชิญชวนใครมาขายสินค้ามาสวัสดีค่ะ แต่ธุรกิจของเราชวนทุกคนมาประหยัดเพิ่มรายได้ไปด้วยกันนะคะ มาร่ำรวยในธุรกิจนี้นะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ